สวัสดีครับซีพี่พจน์ทุกคนนะครับ ผมตองไข่สะเทือนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สระแก้วนะครับสระแก้วมีลำไย นะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับที่สวนลุงว่าชุดนี้4x4นะครับ ดูพี่พจน์ยโสในเพจนะครับ กับผมแล้วก็สั่งจะถูกใจแค่ไหนตัวนี้จะเป็นโครงหล่อนะครับ950 บาทของคาเนะโอเค เดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะครับ เอาเดี๋ยว สวัสดีครับ FC พี่พจน์ทุกคนนะครับ เดี๋ยวมาดูชุดนี้นะครับ โครงหล่อนะครับเบส10 15 นิ้วนะครับ ตัวนี้แม็กอยู่ที่ 950 บาทของวรรณลักษณ์นะครับ WRE จะเป็นของคาเนะนะครับ ตัวนี้ 900 แม็กอยู่ที่ 950 บาท ลูกค้าอยากได้เบสหนักๆ เพราะว่าชุดนี้จะไปขึ้นรถแห่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับผม power เรียนลงไป 3 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งดัน 2 ใบ ตัวหนึ่งดัน 2 ใบนะครับ แล้วก็เสียงกลางดัน 4 ใบครับผม แล้วก็ชุดนี้ก็จะมีปลั๊กโหลดไฟ มีคอร์สนะครับ2ทาง 1 ตัว แล้วก็มีไมค์ลอยแถมให้ มี mix effect แท้ 1 ตัวนะครับผม ตัวนี้จะ เป็นกลาง 12 4 ใบ แล้วก็เบส 15 4 ใบนะครับ ชุดนี้เดี๋ยวไปฟังเสียงตอบรับจากลูกค้านะครับ อยู่สระแก้วนะครับสวนลำไย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ชุดนี้ ลูกค้าที่ดูของพี่พจน์ยโสนะครับ ช่องพี่พจน์ยโสยังไงก็แคปหน้าจอมาครับ43,900 บาทเท่านั้นนะครับ ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันเลยนะครับ
โอ้ยแค่นั้นมาหอมเนี่ยเนาะ ก็ไม่ค่อยยุ่งเขา เป็นจังปากฟ้า กับไม้ทางอีสาน ขึ้นกอดตาหวานแฟนไทยอยู่บ้านนา บาดนี้เจ้า คือสีเจ้าเจ้าเดิมตา ยามมือใดฝ่า หอบ วันอยู่เธอ น้ำคนห้ามย้อยแดดอ่อยๆยามมือแลง น้อง แพ้เฮสิกลุ่มใจสับสนก็สิลงเตือน หา ก็ลา หายอีกว่าโดน จะกลับมาหน้ามนอย่ามองบนในหัวใจ
ยังไงโทรเข้ามานะครับ 0931178684 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ติดตั้งเสร็จนะครับที่สระแก้วนะครับสวนลำไยของลุงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สระแก้วนะครับ ชุดนี้อยู่ที่ 43,900 บาทนะครับ อยู่ที่สวนลำไยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังเสียงลอยๆไกลๆกันก่อนนะครับ
ความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้ ที่ทนฝนแดดลม รอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้ มาหา แต่ไม่มีความรักที่รอเธอคืนกลับมา
เบาเสียงกันก่อนนะครับ เดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 43,900 เท่านั้นนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ ไมค์ลอย1คู่นะครับ แล้วก็ rack แบบนี้เลย power นะครับ ปกติผมให้แค่ 2 ตัวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ผมให้ 3 ตัวไปเลยนะครับ ดันเบสดันเบสนะครับเผื่อในอนาคตเพิ่มตู้เบสได้อีกนะครับผม ตัวนี้ก็จะได้ตัว 15 นิ้ว BV นะครับ ตัวนี้กุสแกนปรินเตอร์กันฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับ 4 ใบนะครับ หูจักรเป็นเหล็กนะครับ ผมสีระเบิดอย่างดีนะครับ สวยๆเลยนะครับ เสียงกลางนะครับ ติดกูปรินเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับโทรสั่งหรือว่ามีปัญหาอะไรสแกนในไลน์หาผมได้เลยนะครับ ได้เสียงกลางอีก 4 ใบนะครับ วันนี้ก็จะมี horn เข้ามาเสริมอีก 2 ตัวนะครับเผื่อขึ้นรถแห่นะครับผมโอเค ชุดนี้นะครับ วันนี้อยู่หน้างานที่สระแก้วสวนลำไยนะครับลุงถูกใจนะครับเสียง โอเคครับผมขอบคุณครับ ในอนาคตอาจจะเป็น 18 ลุงบอกนะครับ อันนี้เอามาเป็นงานมงคลของลูกสาวก่อน เดี๋ยวเราฟังลายแห่ของชอช้างอีกเพลงหนึ่งนะครับ
แต่กิ่งกันใบทานแรงลมปลีกดอกสีแดงน่าชวนชมล้อมันแรงมาดอมทั่วทั้งป่า
เสียงชุดนี้นะครับ 4x4
บุษบาตาคมใบผมยาวเริ่มโตเป็นสาวเฝ้าไม้ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวยสมสวยเกินใคร
ที่จะไปลงสระแก้ว
ให้เขาเด่นให้เขาโด่งเส้นทางก็สมหรือไทยเขาได้ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่ลินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมบอกเขาชื่นบอกเขาสุขเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียว
ลุงครับ อยู่หน้าตู้ลุงว่าไข่สะเทือนจริงไหมครับ
จริงเลยครับ
โอเคนะครับ ที่ทำไมถึงเป็นต๋องไข่สะเทือน ลุงเข้าใจแล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวอ่านใหม่ ลุงใส่กางเกงในไหมครับวันนี้
ใส่
โอเคครับ
You are listening to DJ JR in the mix.
ดีซาวเขื่อนบางลาง Bagi siapa yang nak sewa เครื่องเสียง untuk nak buat puluk, puluk nikah.
Aduh sedangnya pengantin baru, duduk bersanding bersenda gurau. Duhai sedang.
Puluk masjid dan kegiatan tadika.
Ya Taibah, ya Taibah, ya dawal ayana istaqna li wal hawa nadana, wal hawa nadana.
Ingatlah kepada D Sound เขื่อนบางลาง D Sound เขื่อนบางลาง.